เมื่อคุณไปค้างคืนที่บ้านแฟน เมื่อจำเป็นต้องอาบน้ำในห้องน้ำของเขา
ห้องน้ำไม่ได้รับการทำความสะอาดนานเกิน 3 เดือน สกปรกยิ่งกว่าห้องน้ำสาธารณะ ผมขอแนะนำให้คุณ ต้องลองน้ำยาล้างห้องน้ำในห้องน้ำนี้ อัตราการฆ่าเชื้อสูงกว่า 99.9%สเปรย์ในรอยแยกในห้องน้ำ น้ำยาปรับคราบในบับเบิลส์จะช่วยละลายคราบฝังแน่น แม้แต่สิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สามารถทำความสะอาดได้ ไม่ว่าจะเป็นคราบปัสสาวะในห้องน้ำคราบน้ำบนกระจก รอยแยกมุมและสถานที่อื่นๆ ทำความสะอาดยาก ใช้มันสามารถทำความสะอาดได้ง่าย มีกลิ่นหอมจางๆหลังการใช้ ดีไซน์หลอดดูดในตัวไม่ติดมือ ทำความสะอาดห้องน้ำสัปดาห์ละครั้งและใช้อย่างมั่นใจ ถ้ามีห้องน้ำที่บ้านต้องลองจริงๆ